สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ Keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Max ใส่เต็ม Max ให้สุดไม่หยุดแค่คำว่าพอครับ สำหรับสกูตเตอร์ automatic คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ได้ดีไซน์มาจากความพรีเมียมครับอย่างเช่นชื่อรุ่นของเขา Keeway Versilia ถามว่าชื่อของ Versilia มาจากไหนเป็นชื่อเมืองทางตอนใต้ของทางอิตาลีครับที่ได้รับถ่ายอิทธิพลถ่ายทอดความสุนทรียะและข้อความสนุกสนานออกมาเป็นรูปแบบและก็เป็นชื่อรุ่นของรถคันนี้ครับแน่นอนครับว่าวันนี้สำหรับ Keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Max เนี่ยมีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมนั้นเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับสำหรับเครื่องยนต์ครับขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซี ครับเป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับให้กำลังสูงสุดนะครับ เก้าจุดหก แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบครับนี่คือเครื่องยนต์สำหรับรถสกูตเตอร์ automatic ในยุคปัจจุบันที่ใช้แน่นอนครับว่านี่ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาดกำลังพอเหมาะสำหรับรถสกูตเตอร์ปัจจุบันในบ้านเราครับไปกันที่ส่วนต่อไปนะครับส่วนไฮไลท์เลยก็จะเป็นในเรื่องของช่วงล่างแน่นอน ระบบช่วงล่างหน้ามาพร้อมกับโช้คแบบ telescopic ครับระบบช่วงล่างหลังจะเป็นแบบโช้คเดียวครับมาพร้อมกับยางขนาด สิบสอง นิ้วครับแน่นอนล้อนี้เป็นยาง tubeless ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ครับผมไฮไลท์สำหรับ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Max นะครับที่จะมีความแตกต่างพิเศษมากยิ่งขึ้นก็คือ ในส่วนของโช้คนะครับมาพร้อมกับสีแบบ Max แบบใหม่เลยก็คืออย่างสีดำเนี่ยจะได้โช้คดำล้อทองเพิ่มความดุดันแล้วก็เพิ่มความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นส่วนในส่วนสีเทานะครับก็จะได้เป็นโช้คสีดำกับล้อสีดำครับเพิ่มความ Max ความเต็มสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับในส่วนของลูกเล่นนะครับแน่นอนถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์นะครับถูกปรับใหม่จากเรือนไมล์เข็มถูกเปลี่ยนเป็นไมล์ แอล ซี ดี มองง่ายมากยิ่งขึ้นแม้แสงสะท้อนเพราะว่าพื้นหลังจะจะเป็นสีดำ background ครับแล้วก็เป็นตัวสีโดดเด่นเป็นไฟ แอล อี ดี ครับในส่วนอีกส่วนหนึ่งสำหรับช่องเก็บของที่บังลมหน้าทางฝั่งซ้ายจะมีในช่องของ ยู เอส บี เอ สามารถเสียบชาร์จมือถือได้ที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะเป็นช่องเก็บของเช่นเดียวกันแต่รู้สึกว่าอาจจะมีช่องใส่เก็บของมาให้น้อยไปนิดนึงตรงนี้แต่ก็ถือว่า ด้วยการล็อกเป็นแบบลูกบิดกุญแจเนี่ยก็ทำให้ระหว่างขี่ไปเนี่ยมีความมั่นคงในการเก็บของมั่นใจได้มากขึ้นครับ และในส่วนครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้านหน้าเต็มนะครับรวมไปถึงไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟท้ายด้านหลังครับช่องเก็บของด้านหลังมีขนาดความกว้างถึง เจ็ดจุดหก ลิตรครับสามารถเก็บของในส่วนของใต้เบาะสำหรับหมวกเนี่ยถ้าเกิดเป็นหมวก ไซส์เล็กแบบครึ่งใบหรือเต็มใบไซส์เล็กแบบว่า bobber เนี้ยน่าจะใส่ได้เต็มแต่สำหรับเป็นหมวกที่สไตล์ racing ขึ้นมาหน่อยที่ว่ามีปีกมีแรมอะไรเงี้ยอาจจะติดบ้างเล็กน้อยแล้วก็ติดกันกับช่องเก็บของเนี่ยก็จะเป็นช่วงฝาถังน้ำมันสามารถเปิดปิดได้ครับผม และไฮไลท์สำคัญครับสำหรับรุ่นนี้จะได้รับเป็นกุญแจแบบ keyless ครับแต่แน่นอนว่าเป็น keyless ที่ไม่ธรรมดาผมมองว่าเป็น keyless ที่ค่อนข้างใช้งานได้จริงสำหรับ keyless ที่เราพบอย่างใช้งานทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นพกไว้ในตัวเฉยๆใช่ไหมแล้วเราก็แค่มาที่รถสตาร์ทแต่ในรุ่นนี้ครับเพิ่มความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งคือเมื่อเรามาถึงตัวรถเราต้องกดปลดล็อกก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ค่อยบิดรถ หลังจากนั้นเสร็จเราก็เก็บปกติครับ แต่ว่าข้อดีผมมองว่าข้อดีเหมือนในหลายหลายรุ่นหรือในรถยนต์ในบ้านเราก็คือคุณสามารถถอดออกมา มีกุญแจไม่ต้องกลัวเวลาแบตหมดครับ ตรงนี้ก็คือถอดมาเป็นกุญแจสามารถเสียบแล้วก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันครับผม นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์และก็เป็นลูกเล่นที่ผมว่าดีมากเลยสำหรับรถ Versilia หนึ่งร้อยห้าสิบ Max คันนี้ครับผม ในส่วนของอัตราเร่งครับ ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ครั้งแรกครับ เพราะว่าสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนใหญ่เนี่ยอัตราเร่งต้นค่อนข้างที่จะมีความอืดบ้าง แต่สำหรับรุ่นคันนี้นะครับมีอัตราเร่งที่ติดมือตั้งแต่ครั้งแรกครับ ในเรื่องของตั้งแต่รอบต้น รอบกลาง ไปจนถึงรอบปลายอาจจะมีตันๆบ้างนะ ผมสำหรับผมอ่ะรู้สึกที่ความเร็วห้วงความเร็วประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยกำลังดี ถามว่าทำไมกำลังดี เพราะว่าหนึ่งคือรถคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างเน้นการใช้งานภายในเมืองครับ มีอัตราเร่งที่ค่อนข้างพอเพียงแล้วสำหรับการขับขี่ระยะไกลก็ต้องบอกว่าสามารถทำได้อย่างดีครับ เพราะว่าในรถสกูตเตอร์คันนี้เนี่ยครับให้ท่วงท่าในการขับขี่ที่ค่อนข้าง formal ครับ เพราะว่าจากท่านั่งที่เหมือนคุณนั่งเก้าอี้เบาะสบายๆเลย แล้วแฮนด์ก็ควบคุมไม่ห่างจากตัวรถมากนัก นอกจากความสบายในท่านั่งทั้งผู้ขับขี่และคนซ้อนนะครับ ก็ทำส่งผลทำให้การควบคุมทางเลี้ยวเนี่ยเป็นค่อนข้างง่ายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของช่วงล่างนะครับค่อนข้างทำได้ดีครับ โดยช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเราเป็นได้แบบดิสเบรกเนี้ยทำให้เพิ่มความมั่นใจได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าในเมื่ออัตราระยะเบรกที่ค่อนข้างสั้นลง รับกับล้อขนาด สิบสอง นิ้วเนี่ยก็ค่อนข้างไม่มีปัญหาแม้คุณจะเป็นคนที่ไม่ได้สูงมากนัก หรือว่ามีความกังวลว่ารถสกูตเตอร์จะสูงและขาไม่ถึงครับ สรุปรวมครับสำหรับเจ้า Keeway Versilia หนึ่งร้อยห้าสิบ Max รุ่นใหม่คราวนี้ที่ปรับปรุงมาเนี่ย สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ารูปลักษณ์ได้ถูกปรับปรุงให้มีความวัยรุ่นมากขึ้น ถามว่าวัยรุ่นวัยรุ่นแบบไหน วัยรุ่นที่ชอบความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับโฉมเดิมเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมแบบเลื่อมๆใช่ไหมสำหรับแต่ว่ารุ่นนี้ทั้งสองรุ่นทั้งสี่สีเลย แล้วก็สองรุ่นที่เรามาซึ่งเป็นรุ่นไฮไลท์เนี่ยเขาก็ถูกปรับให้มีความสปอร์ตเต็ม max อย่างที่เขาบอกก็คือ หนึ่ง หน้าจอคุณได้หน้าจอแบบใหม่แล้วเป็น แอล ซี ดี ปรับมองง่ายใช้ได้จริง เพราะว่าบ้านเราอะแดดโคตรร้อนเลย จากปกติเป็นเรือนหน้าปัดก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ แต่ในเมื่อหลาย ๆ แบรนด์รอบตัวเราเนี่ยเขาปรับเป็น แอล ซี ดี แล้วนี่ก็ถือว่าปรับมาให้เขาเรียกว่าฟังเสียงของกลุ่มผู้ใช้จริง ในส่วนของการใช้งานทั่วไปปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ก็ค่อนข้างเข้าที่เข้าทางเป็นที่คุ้นตาคุ้นมือกันอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา emblem ที่เพิ่มมาใหม่ตรงนี้ ต้องถามว่าอะไรคุณชอบคุณชอบหรือเปล่า เพราะว่าถามผมอะผมว่ามันเพิ่มความหรูหรานะเป็นมันเป็น emblem แบบสามมิติแบบติดจากรุ่นแรกโฉมแรกสมัยก่อนนะเขาเป็นสติกเกอร์นี่ก็ถือว่าปรับมาให้ แน่นอนส่วน emblem ทั้งหน้ารถตั้งแต่บังลมทั้งหน้ามาแล้วก็ด้านข้างไฮไลท์ค่อนข้างเป็นสีรับกับสีดำแบบ glossy ตรงนี้ก็ให้มาค่อนข้างโอเคเลย ในส่วนการใช้งานเรามีการถามน้องๆในทีม หรือตากล้องพี่ๆแต่ละคนมีความเห็นตรงกันก็คือมันสวยมากขึ้น แต่ว่านอกเหนือจากความสวยและการใช้งานเนี่ยและไอ้เรื่องกุญแจที่ผมชอบพูดอยู่ตลอดว่ามันดีจริงๆ เพราะว่ารถหลายๆคันนะเรามักจะมีปัญหาในเรื่องของแบตหมดหรือการมีปัญหาตรงนี้การที่เขาแบบให้กุญแจมาแล้วกดแล้วเสียบง่ายอันเนี้ยมันถือว่าเป็น detail แล้วก็เป็นหลายๆอย่างที่บางครั้งเราต้องไปซื้อกุญแจอย่างนี้แต่งนะเพราะรถบางรุ่นถ้าเกิดโมเดล entry level เลยก็จะให้มาเป็นกุญแจบิดธรรมดาถ้าไม่ใช่ตัวท็อปถูกต้องไหมครับในหลายๆแบรนด์อ่ะอย่าง Honda Yamaha ในเรื่องของตัวท็อปอันนี้อันนี้ผมว่าน่ารักดีแล้วคือ ส่วนใหญ่อะที่เขาจะให้มาเป็น keyless ในหลายๆแบรนด์มักจะไม่ค่อยสวยอันเนี้ยแม่งเหมือนกุญแจรถยนต์เลยผมว่าเหมือนนี่กุญแจไอเนี่ย Ford พวก Raptor อะเท่ดี ตรงนี้นะ แล้วก็ในเรื่องเรื่องของการท่านงท่านั่งเนี่ยที่จริงเหลือกินเหลือใช้ถามว่าทำไมพูดคำว่าเหลือกินเหลือใช้ครับเพราะว่าเวลาเราใช้สกูตเตอร์ในชีวิตจริงอ่ะ มันไม่มีใครแขวนถุงแขวนอะไรไว้หรอกแบบตลอดมันจะมีการวางของอาจจะเป็นลูกฟุตบอลไปเตะบอลกับเพื่อนหรือวางถุงกับข้าวแล้วเราเกี่ยวกับแกนไว้ตรงเนี้ย แล้วก็ขาในวางอยู่ ก็รุ่นนี้ผมว่าจริงๆอ่ะเขาให้ที่วางในช่วงวางพักเท้ามาค่อนข้างกว้างนะเพราะจริงๆถ้าถ้ามองจริงๆแล้วกับขาคนเราอ่ะขยับอาจจะเล็กกว่านี้ก็ย่อมทำได้อันนี้เขาให้มาพื้นที่ค่อนข้างเหลือเฟือในการใช้งานครับ ส่วนในเรื่องของด้านอื่นๆอย่างเช่นอ่ะ ไฟเรือนไมล์เป็นหน้าจอเป็น แอล ซี ดี เป็นอะไรตรงเนี้ยก็ถือว่าให้มาครบถ้วนแล้วก็ในการใช้งานจริงๆก็ค่อนข้างปรับรูปลักษณ์มาเป็นรถที่สำหรับใช้ในเมืองได้อย่างสะดวกนะอย่างที่สโลแกนเขาบอกมันเป็น Max ใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับได้ล้อขนาด สิบสอง นิ้วล้อเป็นแบบยาง tubeless มาให้เนี่ยด้านหน้าแม้จะเป็นดิสเบรกแต่ว่าไม่มี เอ บี เอส ก็ไม่ต้องกังวลครับผมว่ากับการใช้งานทั่วไปค่อนข้างพอเพียงแล้วและในส่วนของล้อหลังก็ได้เป็นระบบดรัมเบรกก็เป็นมาตรฐานของรถสกูตเตอร์พรีเมียมยุคนี้ที่เขาจะให้กันนะครับ แน่นอนครับสำหรับ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Max นะครับที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี คุณได้ดีไซน์ล้ำสมัยเรือนไมล์หน้าจอเป็น แอล ซี ดี แล้วเนี่ยโลโก้แบบใหม่เป็นแบบ Emblem สามมิติ ทรี ดี ขึ้นมาตัวรอยเพิ่มเต็มคำว่า Max ในส่วนของสีสันของโช้คครับเป็นโช้คแบบสีดำมาพร้อมกับล้อทองแบบนี้ก็คือได้ดีไซน์ใหม่มากยิ่งขึ้นแน่นอนการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆคนคิดว่าราคาอาจจะปรับเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับสำหรับ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Max ยังคงไว้ที่ราคาเดิมที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับผมมาพร้อมกับสี่สีเลยนะนอกจากจะเห็นที่สองสีอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คืออย่างอันเนี้ย Max Black สำหรับสีนี้เขาจะเรียกเป็นสี Max Gray แล้วก็อีกสองสีก็คือสี Pastel และก็สี Grey ครับผมแน่นอนสำหรับ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ Max นะครับในรุ่นใหม่หากใครต้องการก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ Keeway ทั่วประเทศนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจสำหรับ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Max ครับก็สามารถไปทดลองขับขี่ได้ที่ศูนย์ Keeway และศูนย์มอเตอร์ไซค์ใกล้บ้านทั่วประเทศครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ